โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับ Mistyboyz และวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight มือถือเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น The Hillbilly ครับ ในเซต add-on ที่แบบว่า ทำให้เคลื่อนที่เร็วนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่โหดมาก อีกเซตหนึ่งเลยแล้วกันนะ เพราะปกติผมจะใช้ add-on ที่เป็นสีเขียว 2 อันนะแต่วันนี้มาใช้สีม่วงบ้างครับ add-on ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเหล้าเถื่อนของทอมสันครับนั่นคือ การบังคับ ในขณะที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมหาศาลครับก็คือ ใช้เลื่อยง่ายขึ้นนั่นเองครับแบบหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยแต่จะมีผลเสียคือบทลงโทษเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ ก็เลยต้องเอา add-on แชทซีเบลครับก็คือ ระยะเวลาบทลงโทษเมื่อเข้าชนเข้ากับวัตถุลดลงอย่างมากครับก็คือลดเวลาที่แบบชนแล้วติดตันนั่นเองครับ โอเคครับ ส่วน เส้นไหว้ผมจะเป็น กระดูกนิ้วตระกูลแม็กมิลลันแล้วกันครับเล่นด่านแม็กมิลลันนะ ส่วน perk จะเอาเป็น perk แรกนะครับรักตัวกลัวตายคือมันไม่ค่อยมี perk ครับก็เลยต้องเอา perk นี้ไปนะ มีรักตัวกลัวตายมีคุมเครื่องครับ คือเลื่อยนี่ต้องมีคุมเครื่องอยู่แล้วเพื่อแบบต้นเกมจะได้เปรียบครับแล้วก็มีทนทายาทครับก็คือกันตัน 50% นั่นเอง อีก perk หนึ่ง ไม่รู้จะเอาเป็น perk อะไรดี เอาเป็น อะไรอ่ะกระทืบไม้เหรอ จริงๆกระทืบไม้เราไม่ค่อยได้ใช้นะเราใช้เลื่อยอยู่แล้วครับ เอาเป็นโนวันไหม เลื่อยโนวันว่ะเลื่อย2016ว่ะ เอาไปโนวันแล้วกันครับพอดีมันไม่มี perk นะ โอเคครับ โอเคครับจะเป็นไงไปรับชมกันในเกมแล้วครับผม โอเคครับตอนนี้เข้ามาสู่ในด่าน โรงเหล็กแห่งความทรมานครับ ที่ดินของตระกูลแม็กมิลลันนะ1 2 3ร้องคุม3เครื่องนี้ให้ได้โอเค ด่านนี้สิ่งกีดขวางเยอะมากมันคล้ายๆด่าน อะไรนะ ด่านอะไรสักอย่างที่มันแบบ คล้ายๆแบบนี้ครับเป็นด่านอย่างนี้แหละ แต่จะเป็นบ้านตรงนี้จะเป็นบ้านปะจำไม่ผิด ไม่เจอ ทำไมไม่เจอใครเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเจอแล้ว โอเค เจอสักที ไปไหนอ่ะอ๋อวิ่งออกขวา โอ้โหวิ่งยาว โอ้โหลุงบิววิ่งยาว ลุงก็วิ่งยาวเกิน ปวดเมื่อยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ตีไปก่อนเขาจะได้ลน คือเรื่อยๆจังหวะไหนตีได้ตีเลยครับ เนี่ย คือ แมท LT นี้เลื่อยยากครับตีไปเลยครับแมท LT อ่ะ โอเคเอาเป็นเสาไหนดีเสาลึกแล้วกันเนาะ ตอนนี้เครื่องเรายังถูกคุมอยู่นะ ฮึบ โอเคครับ เนี่ยคือเราจะบังคับเลื่อยง่ายมากเนี่ยครับเราจะหันหน้าเลื่อยง่าย อันนี้มีคนมาปั่นต่อปะเนี่ย กระทืบไปก่อนนะ ไป let's go ไม่มี เฮ้ยเครื่องนั้นเสร็จแน่เลยอ่ะทุกคน มีคนไปช่วย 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 มาแล้ว มาแล้ว เอ้ยแม่นมากแม่นมาก แม่นเกิน ฮึบ ใครทำอะไรพังอ่ะ อ๋อ เฮ้ยรอยเท้าหายเร็วจังอ่ะ นี่ไง ก็ว่าแล้วครับมันมีคนปั่น เครื่องนี้มันมีคนปั่นมันมีนายเครื่องนี้มันมีนาย โอเค มีคนช่วยแล้วกลับไปกลับไป เฮ้ย ทำไมเขาวิ่งเข้าอย่างนั้นน่ะตายนะเนี่ยลุง ลุง เออ เฮ้ย ลุง ลุงไม่วิ่งเข้าบ้านเล็กอะครับครั้งแรก ผมนึกว่าเขาจะวิ่งเข้าบ้านเล็กไง แต่สุดท้ายไม่ใช่ มันผิดคาด อ่ะ อ้าว อ๋อ มันมีคนอยากได้เครื่องนี้อ่ะ ไอตัวเมกไอเมกแน่ๆเลย ไม่มี เมกแน่เลยครับยังไงก็เมก เอ้า <laughs> นึกว่าจะเป็นเมกเปิดมาเจอคอเด็ดซะงั้นเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังเห็นกล่องเครื่องมือเมื่อกี้ เอาหายไปแล้ว เมื่อกี้มันมีกล่องเครื่องมือตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ตู้ปะเนี่ย ไม่ใช่แฮะ อ้าวกระทืบแล้ว เมื่อกี้กล่องเครื่องมือไอ้เต้าเม็กโผล่ ต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลหรอก นั่นไง มันเนียน เด็กมันเนียนสู้ ไปไหนวะเนี่ย ไปเก่งเกิน เรื่อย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  ฆาตกรเลื่อยเราไม่ใช่ฆาตกรค้อน เครื่องนี้ก็ยังแบบ นั่นไงเจอแล้วเจอตัวการ เจอตัวการ เดี๋ยวดูว่าเขาจะช่วยปะไม่ช่วยครับ รู้แล้วว่าอยู่ไหนนะหลบตู้ไม่หลบ ช้าไป91นะน้องเมก ต้องมาแล้วนะคนหนึ่งคือต้องมาแล้วถ้าไม่มาคือ เพื่อนตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราแขวนไกลๆแล้วกัน อยู่เครื่องนั้นใช่ปะได้ เขาน่าจะมาช่วยคนเนี้ย เดี๋ยวเราวิ่งตัดลายนะ ตัดลายมาเลยตัดลายมาเลยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นรอยเท้าไง เลื่อยเลื่อยตามหลัง อุ้ย โอ้โห บทลงโทษอย่างนาน ไปช่วยครับ ช่วยจริงเหรอโดนแล้วเนี่ย ช่วยไม่ช่วย เอาไปก่อน กระโดดกำแพงนี้ต้องเอาไปก่อน คนนี้น่าจะมี Borrowed Time ครับ จากการเดาแล้วนะ มีแน่ๆลุงบิวเนี่ยต้องมี Borrowed Time น่าจะต้องตี2ที เอาว่ะ เฮ้ยวนได้เฉย เฮ้ย เป็นไปได้ไงว่าไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวลุกเองเดี๋ยวมันลุกเองเดี๋ยวมันลุกเอง ลุกเองต้องมี มาไม่ต้องลุก โอเค ฮึบ น้องมัทนา ลุงบิวดิ้นแล้วอ่ะ แอสเทรน เฮ้ย ดิ้นหลุดด้วย โอ้โห ดิ้นหลุด เป็นไปได้ไงครับเนี่ย นี่ไงนี่ไงเห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้ว ลุกไหมลุงลุกไหม ไม่น่าจะลุก กระทืบไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ไม่น่าจะลุก ตอนนี้เป็นฆาตกรค้อน โอเคโอเคมามามาแทงหลังแทงหลังอะ ไม่มีแทงหลัง เตรียมตัวขึ้นสู่ยอดเสานะ ทันปะเนี่ยทันน่าจะทันครับไม่ไกลมากฮึบ เอ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุดอีกนะคนเนี้ย โอเคครับก็ตาย4นะหรือว่าเก็บ4นั่นเอง เสาหลุด20,000โอ้โหแต้มอย่างน้อยครับแต่แต้มเขาก็น้อยเหมือนกันเพราะเราเล่นเกมเร็วนะ อะไรครับเนี่ยหมาป่า โอเคครับเป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย